สวัสดีครับ ต้นชวนชมพันธุ์ใหม่ๆที่ให้ดอกสวยงามนั้นแน่นอนว่าต้องมีราคาแพงและตลาดต้องการมากนะครับ ส่งผลทำให้เกษตรกรพยายามเร่งขยายพันธุ์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะนิยมซื้อต้นพันธุ์มาเสียบยอด วิธีการนี้ได้ยอดจำนวนน้อยและไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะครับ tamtankaset ในวันนี้นะครับผมมีเทคนิคในการติดตาต้นชวนชมของคุณศิริพันธ์สัตยกมลฉัตรเกษตรกรที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีมาแนะนำนะครับ วิธีการนี้ช่วยทำให้สามารถขยายพันธุ์ต้นชวนชมได้มากกว่าการเสียบยอดหลายเท่าตัวเลยครับ คุณศิริพันธ์แนะนำให้ใช้ต้นตอชวนชมที่มีอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ตลาดกำลังต้องการนำมาตัดส่วนยอดออกนำยอดพันธุ์ดีมาเสียบแทน โดยให้ใช้มีดผ่าส่วนตาออกให้เป็นชิ้นคล้ายรูปโล่ และควรมีใบติดไปด้วยครับ จากนั้นที่ใช้มีดผ่าต้นตอบริเวณใต้แผลที่ตัดยอดออกไปให้เป็นรูปโล่ ขนาดเท่ากับตาใบที่ตัดไว้ แล้วนำตาใบติดลงไป พันด้วยเทปพันกิ่งเพื่อยึดตาใบกับต้นตอ โดยเว้นส่วนโคนใบไว้เพื่อให้ตาแตกยอดออกมาใหม่ได้ จากนั้นนำไปเลี้ยงไว้ในที่ร่ม ประมาณ 2 สัปดาห์แผลจะติดกันสนิท ให้กรีดเทปพลาสติกออก แล้วนำไปเลี้ยงกลางแจ้ง และให้น้ำวันละครั้ง เมื่อตาที่ติดไว้แตกยอด และมีใบใหม่งอกออกมาประมาณ 3 ใบ จึงค่อยให้ปุ๋ยสูตรเสมอเล็กน้อย เพื่อเร่งให้เจริญเติบโต ด้วยเทคนิคนี้นะครับจะได้ต้นชวนชมในปริมาณมากกว่าการเสียบยอดหลายเท่าตัว และยังได้ต้นชวนชมพันธุ์ใหม่จากใบทุกใบ สามารถใช้เทคนิคนี้กับตาที่เหลือจากการเสียบยอดได้อีกด้วยนะครับ แต่มีข้อควรระวังไม่ให้แผลเน่า คือควรงดให้ปุ๋ยเคมีกับยอดพันธุ์และต้นตอมาก่อน อย่างน้อย 2 สัปดาห์ ส่วนวิธีใช้ก็ต้องคมและสะอาด ต้องระวังไม่ให้แผลโดนน้ำหรือสิ่งสกปรกครับ
แบบปากฉลามอะค่ะ ค่ะให้มีทั้งใบแล้วก็ ตาเขาติดมาด้วยอะค่ะ เพื่อที่ว่าให้เขายอดเขาจะได้แตกตรงที่ว่าตาตรงใบแล้วก็ใบเนี่ย เราเอาไว้สำหรับใช้ถือในกรณีที่ว่าเราขณะเราทำอะค่ะจะได้สะดวกอะค่ะ
หลังจากเริ่มนำไปเลี้ยงกลางแจ้งนะครับควรให้ปุ๋ยเร่งดอกอีกเล็กน้อย เมื่อดอกออกก็พร้อมจำหน่ายได้นะครับ ซึ่งตั้งแต่เวลาที่เปิดเทปพลาสติกออกจะใช้เวลาประมาณ 4-5 สัปดาห์ วิธีการนี้ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าการเสียบยอด แต่ก็ได้ต้นชวนชมที่พร้อมจำหน่ายในปริมาณมากครับ